เราก็เอามาให้แบ่งปันพี่น้องให้แบ่งปันลูกน้องโอ้ จักบักกล้วยจักบักนัด เอาเด้อพี่น้องเด้อบอกข่าวสารพี่น้องก่อนว่า สำหรับอาทิตย์หน้าผมก็สิได้ กลับบ้านนะครับกลับนครพนม อาจสิบ่ได้มีเวลาลงคลิปแล้วก็สิบ่ได้มีเวลา ไปเบิ่งช่องพี่น้องเนาะ ก็ขอเวลาอยู่กับครอบครัวก่อนแล้วก็ แล้วก็บ่รู้ว่าจะได้กลับมา <laughs> พัทยาหรือเปล่านะ อาจสิ ได้อยู่บ้านถาวรก็ได้ครับ เออ อันนี้กล้วยไข่เด้อพี่น้องเด้อกล้วยไข่ อันนี้เอาไปบ่มก่อน ปลอดสารพิษพี่น้องสดๆจากสวน เอาจังไดก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณมากครับ